สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องโมนาแอโรบิกนะคะ คลิปนี้พี่โมนาจะพาเพื่อนๆมาเต้นแอโรบิกหน้าคฤหาสน์กูเดน คฤหาสน์กูเดนเป็นคฤหาสน์ที่สร้างขึ้นเพื่อถวายการต้อนรับรัชกาลที่ห้า ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้พี่โมนาอยู่ที่ลานวัฒนธรรม หน้าคฤหาสน์กูเดน ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติจังหวัดสตูลนะคะ เดี๋ยวไปเต้นแอโรบิกกัน
<laughs>